ผมว่าเอาเปรียบไปนะท่านเจ้าของหอเนี่ยเจ้าของหอเนี่ยเอาเปรียบไปเคี่ยวไปนะ ที่เกี่ยวข้องคนที่เขาเคยถูกหลอกถูกอะไรไป ถูกบังคับ ผมว่าเอาเปรียบไปนะท่านเจ้าของหอเนี่ยเจ้าของหอเนี่ยเอาเปรียบไปเคี่ยวไปนะ เรียกเงินมัดจำปกติเขาจะเรียกเงินมัดจำประมาณสัก2 เดือนล่วงหน้า2 เดือนนะครับ ต้องโอบอ้อมอารีนะครับไม่รู้จะเอาเงินร่ำรวยไปถึงไหนนะครับ นะ ไม่รู้จะร่ำรวยไปถึงไหน เอาพอดีพอดีนะครับอย่าไป งกเงินเลยนะครับ มันทุกข์ใจเปล่าๆนะครับมีพอมีพอกินมีความสุขไปดีกว่านะครับ นะ มันก็เป็นธรรมดานะครับเกิดแก่เจ็บตายคนเรานะครับ มะเร็งนี่เร็วมากเลย พอรู้ข่าวไม่กี่เดือนเองครับรู้ข่าวไม่กี่เดือน แล้วรักษาหมดเป็นล้าน2 ล้านบาทเลยนะไม่รู้จะไปเสียเงินทำไม นะครับยังไงมันก็ต้องตุยอยู่แล้วนะครับ หมอให้ คีโมฉายแสงอะไร มันก็ตุยอยู่ดี นะฮะมันก็ตุยอยู่ดีนะมา ผมว่าถ้าใครเป็นนี่ ถ้าฉายแสง ทำไมมันแพงอยู่นะครับที่จริงเป็นตำรวจเนี่ยมันน่าจะเบิกได้นะ น่าจะเบิกได้แต่หมอ เขาบอกว่า ให้เลือกเอาว่าจะเอายาอย่างดีหรือเปล่ายานอกระบบ นะครับยาจากต่างประเทศ เข็มหนึ่ง ตก 200,000 บาท 200,000 ผมว่าถ้าผมเป็นนะผมรักษาในระบบแหละเอาเท่าที่หมอมียาแหละนะครับ ผมป่วยครับป่วย แต่ว่ามันเป็นโรคโควิดนี่ ผมเป็นครั้งที่3แล้วนะ สงสัยมันเขาไม่ให้โล่นะเว้ยกระทรวงสาธารณสุขไม่ให้โล่นะว่าใครเป็นโควิด นะครับ เป็น ปีละครั้งเลยนะ ครับตอน เที่ยวก่อนเป็น เดือนอะไรนะเดือน วันเกิดเลยเดือนมกรานะครับ ปีนี้ปีที่แล้ว ก็ประมาณเดือนกุมภา อันนี้มาเดือนอะไรวะเนี่ย เมษา เป็นหน้าร้อนไอ้มกรากุมภาหน้าหนาว นะครับ ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับมันรู้สึกจะมีไข้อยู่วันหนึ่งนะครับรู้สึกจะมีไข้อยู่วันนะครับ ผมก็เลย ต้อง รักษามารยาทสังคมไม่ออกไปไหนเก็บตัวอยู่ เก็บตัวไม่ออกไปไหนนะครับเก็บตัว แล้ว เดี๋ยวมันไปเผยแพร่เชื้อกับคนอื่นนะครับ นะฮะ มันก็น่าจะเราไปโรงพยาบาลแล้วไม่ได้ใส่แมสนะ ก็ ชีวิตนี้ก็เท่ากับอายุ70แล้ว เป็นมาลาเรียมาแล้วนะครับมาลาเรียขึ้นสมองทำให้ความจำไม่ค่อยดีนะครับมาลาเรียขึ้นสมอง นะครับอันนั้นหนักเลย เข้าโรงพยาบาล3วันเลยนะครับยืนล้มทั้งยืนเลยมาลาเรียขึ้นสมองนะครับ เป็นเมื่อปี34เพราะผมช่วยชอบไปป่าไปเขานอนป่านอนเขาอย่างนี้นะฮะมานะครับ แล้ว ก็มาเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอเนี่ยครั้งหนึ่งนะครับ สายพันธุ์เอนี่แรงนะ แรงนะครับมาลาเรียนี่ถึงกับ ตุยเลยนะครับมาลาเรียนี่อันตรายนะครับยุงก้นปล่องกัดเนี่ยอันตรายนะฮะ แต่พอผมเป็นแล้วมันก็จะเหมือนกับมีเชื้อมีภูมิต้านทานอยู่ในร่างกายผม นะตอนนี้ผมก็ไม่กลัวมาลาเรียแล้วนะครับ แล้วบางคนถ้าเป็น G6PD เนี่ย เป็น G6PD คือเม็ดเลือดแดงแตกง่ายเนี่ย ไอยาควินินที่ จะไปรักษามาลาเรียเนี่ย มันไม่ได้ มันรักษาไม่ได้ถ้าเป็นแน่ถือว่าตุยเลยนะครับ ไอมาลาเรียขึ้นสมองนี่มันกินเซลล์สมองมันทำให้ความจำเราเช่นมี 100% เนี่ยมันเหมือนกับมันขาดหายไป 30% เลยนะ บางที ตรงไหนที่จำแม่นเนี่ยเราจะจำแม่นเปรี้ยเลย แต่พออีตรงจุดไหนที่เรา ลืมนี่มันลืมเหมือนกับลบหนังไปเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ให้ท่านระวังกันนะครับ โควิดระบาดนะครับโควิดระบาดแต่ทางราชการไม่ได้ออกมาเตือนประชาชนนะครับ ก็ให้ระมัดระวังนะครับ แต่ว่าผมว่ามันก็ไม่น่ากลัวแล้วนะฮะเป็นเหมือนกับโรคท้องถิ่นไปแล้วนะครับโควิดเนี่ยนะฮะ ตอนแรกเป็นครั้งแรกก็ตกใจกันน่าดูเลยต้องไปกักตัวโรงพยาบาล15วัน นะครับ15วัน15วันเลยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้เขาให้กักตัว5วันนะ5วัน ใช่คุณหมอท่านบอกว่าโควิดแพร่ระบาดช่วงสงกรานต์มาก ผมคิดว่ามัน น่าร้อนไงนะฮะ มันน่าร้อน เราก็ เป็นคนไม่ใส่แมสเลยตอนนี้ก็ไม่เอาแล้วใส่ตลอดแล้วนะครับใส่ตลอดแต่ว่ามันก็อดไม่ได้เวลาเขาขอถ่ายรูปถ่ายอะไร เราก็ต้องถอดแมสอีก มันก็ ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะไม่รู้จะทำยังไงนะครับ ใช่โควิดระบาดอีกรอบแล้วครับต้องระมัดระวังครับ ไอ้ก่อเหตุ3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยขอแสดงความเสียใจกับน้อง ตำรวจที่เสียชีวิตในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ ถามว่าพวกคุณจะก่อเหตุไปถึงไหนกันวะ ชาตินี้ก็ไม่มีทางที่จะแบ่งแยกดินแดนได้หรอก นะครับ ไม่มีทางครับ มันจะมีคนตุยไปอีกเท่าไหร่คุณจะก่อเหตุยิ่งรุนแรงเท่าไหร่เนี่ย มันก็ทำให้ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องคุณนั่นแหละเดือดร้อนเองคนไม่ไปเที่ยวเศรษฐกิจก็ทรุดโทรม นะฮะ มันไม่มีทาง ประเทศไทยเขาไม่ยอมแล้วครับ มันต่อสู้กันมาตั้งแต่สมัย เป็นร้อยปีแล้ว นะฮะ ถ้าคุณไม่สงสารบ้างเหรอ คนที่ เขาเป็นอิสลามเหมือนท่านเป็นมุสลิมเหมือนท่านท่านก็ยังไปก่อเหตุกับเขา ไอ้จุดมุ่งหมายคุณมันอะไรกันแน่ ไอ้แบ่งแยกดินแดนน่ะนิทานมันเป็นไปได้ยากไม่มีทางเป็นไปได้ เขาไม่ยอม ถ้าขืนยอมให้รัฐปัตตานีแยกดินแดนไปได้ เชียงใหม่ก็จะเอาบ้าง นครศรีก็จะเอามั่ง นะครับ มันไม่ได้อะมันไม่ได้ครับขอแสดงความเสียใจกับน้องๆที่เสียชีวิต และไม่รู้ว่าผู้บังคับบัญชาลงไปปลอบขวัญอะไรยังไงนะครับ มันเสียชีวิตก็มีแต่เด็กๆทั้งนั้นแหละครับที่ออกไปทำงานลอยอยู่ในหน้าที่นะครับไอ้ผู้บังคับบัญชาชั้นสูงไม่เห็นตุยกันมั่งเลยนะครับ ใจผมก็อยากให้พวกนายพลเนี่ยตุยมั่งนะครับ แล้ว มันก่อเหตุไม่รู้เรื่องเลยอะนะครับ รัฐมนตรีซาบีนาลูกท่าน ชาดาไทยเศรษฐ์ลงไปเปิดงาน นำความเจริญเข้าไปในพื้นที่เสือกไปก่อเหตุ วางลูกไปบอมโอ้ ไอเวน ทุเรศ รัฐมนตรี ซาบินาเป็นมุสลิม นะครับ ไปก่อเหตุ มันไม่เข้าท่าเลย นะครับ ไม่เข้าท่าเลย ถ้าคุณจะก่อเหตุคุณก็ดักล่อทหารตำรวจอะไรอย่างนั้นถือว่าสมศักดิ์ศรีเว้ย นะครับ นักรบด้วยกันสมศักดิ์ศรีไปก่อเหตุคนที่เขาไม่รู้เรื่องเนี่ยเขาเรียกขี้พืช นะครับเขาเรียกขี้พืชนะครับ ไม่กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนทำให้คนอื่นเดือดร้อน นะทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่เข้าท่าเลยน้องๆที่ถูกปลูกฝังอุดมการณ์มาแล้วไปก่อเหตุด้วยความคึกคะนอง มันไม่ได้ ต้องมีเหตุมีผล คุณจะเล่นงานคุณต้องเล่นงานตัวใหญ่ๆพวกนักรบ ตำรวจทหารไปเล่นงานชาวบ้านไปเล่นงานผู้หญิง ผมใช้คำว่าทุเรศ นะครับ เป้าหมายที่อ่อนแอ ผมว่าคุณไม่ใช่พวกมีอุดมการณ์คงจะพวกติดยามากกว่าไอ้ติดยาและจิตหลอน นะครับพอมีข้าวหลามเข้าหน่อยก็ ไปก่อเหตุพอประกอบ ไปบอมได้หน่อยประกอบ อะไรได้หน่อย มันก็ทุเรศ เวลาเข้าไป เจ้าหน้าที่เขาใช้มาตรการเฉียบขาดเข้าไปก็หาว่าเจ้าหน้าที่รุนแรง เจ้าหน้าที่ก็รู้ตัวอยู่แล้วนี่มาร์คแล้วก็ จัดการขั้นเด็ดขาดไปเลย มันไม่ได้ไปดำเนินการกับเป้าหมายที่มันรุนแรง ที่อ่อนแอไม่ได้ไปพูดเรื่อง สงสารเด็กนะมันจะไปเก็บกล้องวงจรปิด ก่อเหตุ กับ ชาวบ้านตำรวจก็จะต้องไปตำรวจก็ต้องแปรยุทธวิธีครับไม่ต้องมาเนี่ยนะฮะมา คือไอ้พวกนี้มันรู้อยู่แล้วว่าวิธีการของตำรวจต้องทำยังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ดัก